สวัสดีครับทุกท่าน ไทอุดรมาแล้วเด้อ นี่ วันนี้เราก็มาลุยงานกันต่อ เป็นวันที่ 2 ตอนนี้พี่เพชรก็อยู่ตรงบ่อใหญ่ บ่อใหญ่ มาดูพื้นที่กัน นี่ ตรงนี้บ่อใหญ่ ตรงหลังบ้านเรา ตรงนี้เป็นสระน้ำนู่น ตอนนี้เราก็รถดินก็ดันอยู่ กำลังดันอยู่ วันนี้น่าจะจบภารกิจของเราวันนี้ นี่ เดี๋ยวเราไปดูกัน ดันแล้วก็ไถบดให้มันแน่น เพื่อรถบ้านจะได้วิ่งเข้าได้แบบสะดวก นี่เห็นไหม เพื่อนก็กำลังดันดิน ของเราก็จะอยู่มานี้ อันนี้ก็บ่อ แต่ยังไม่เอาน้ำเข้าได้ เอาเข้าแค่นี้ก่อน เพราะว่าถ้าเอาเข้าเยอะ มันจะไอ้นั่น น้ำมันจะซึม ตอนนี้ก็ให้ถมเสร็จก่อน ถมเสร็จอะไรเรียบร้อยถึงจะเอาน้ำเข้า ให้มันเต็ม ตอนนี้ก็เอามาครึ่งหนึ่งแล้วแหละ ครึ่งบ่อแล้ว รถไถเพื่อนก็กำลังทำงานอยู่ เหยียบบด เหยียบบด นี่เพื่อนก็ขึ้นบน ย่ำบนลานบ้านกัน ตรงลานบ้านที่เราจะเอาดินเอาหินไปลงวันนี้ ตอนนี้น้ำก็ใสใส ใสจนเห็นตัวปลาพะนะ เบิ่งดูพุ้นนะ ใสบ่ใส ใสคักใสเนี่ย เราต้องทิ้งไว้ประมาณสัก 1 เดือน น้ำมันถึงจะใส นั่นแหละ แต่ไม่ต้องกลัวเพราะมันมีน้ำมาตลอด เพิ่นปล่อยน้ำมาเต็มคลองเลยเมื่อวาน นี่ ตอนนี้ก็กำลังถมดำแล้ว คือวันนี้น่าจะจบภารกิจ โอเคแล้ว หินลูกรัง ลงไปแล้ว นี่ ตรงนี้ก็เป็นคลองน้ำเรา แนวนี้เราถมสูงเด้อ สูงแล้วก็รถวิ่งเข้าวิ่งออก มันจะได้บด บดแล้วจะได้แน่นๆ ไม่ต้องกลัวปัญหาว่ารถจะติดหล่ม หรือจะไปบ่ได้ เพราะว่าเมื่อวานเราลองวิ่งเข้าไปแล้ว ให้เพื่อนลองวิ่งเข้าไปแล้ว แล้วก็บ่เป็นปัญหา เพราะว่า เห็นไหม รถวิ่งยังบ่เป็นหยัง รถบ้านเข้ามาก็น่าจะสบาย เห็นปะ แต่วันนี้รู้สึกว่าจะแดดเป็นพิเศษ นี่ ตอนนี้น้ำท่อเราก็ไหลลิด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 อยู่ แต่ปิดท่อไว้ก่อน เพราะว่ายังไม่เอาน้ำเข้า ให้เพิ่นถมให้เสร็จก่อน ถึงจะเอาน้ำเข้า เห็นไหม นู่น ถมยาวเข้าไปนู่นเลย น้ำก็น่าจะทิ้งไว้สักเดือนหนึ่ง เดี๋ยวมันก็จะค่อยๆ ใสของเพิ่นเอง เพราะว่าดินขุดใหม่ก็จะเป็นประมาณนี้แหละ น้ำก็จะขุ่น สีดินต้องทิ้งไว้ให้ตกตะกอนเป็นเดือน ถึงจะโอเค ตอนนี้แล้วก็ถม ฝั่งนี้ก็สูง ฝั่งนู้นก็ท้องนา เห็นไหม โอ้ ยาวเข้าไปนู่นเลยครับ ขอบพระคุณพี่ๆ ทุกท่านเด้อ ที่ดูคลิปดูโฆษณาให้พี่นัทกับพี่เพชรครับ ขอบพระคุณเด้อ พี่ๆ ทุกคนน่ารักมาก ขอบคุณครับ สำหรับคลิปนี้ไปแล้วเด้อ คลิปแรกวันนี้ ไปแล้ว บ๊ายบาย เจอกันคลิปหน้าครับ